สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์นะครับ วันนี้ผมมีรถครอบครัวนะครับ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ เป็นสไตล์ PPV หรือ SUV เป็นรถ 7 ที่นั่งยอดนิยมเลยนะครับ เพราะคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะช่วงล่างหรือการขับขี่นะครับ หรือออปชั่นต่างๆ คันนี้ถือว่าได้จัดเต็มมากๆเลยนะครับ และนี่เลยครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium เป็นรุ่นท็อปสุดขับ 2 นะครับ ปี 2019 เลยนะครับ และคันนี้ไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และเป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ และสำหรับราคานะครับ วันนี้ลูกค้าจะซื้อคันนี้ในราคาที่คุ้มและประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 3-4 แสนบาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะวันนี้เรามาตั้งขายเพียง 1,160,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นบวกของแถมของแต่งอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีเต็มนะครับ และฟรีค่าโอนนะครับ และของแถมอื่นๆเดี๋ยวขึ้นตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย จ่ายเพียง 1,160,000 บาทเท่านั้นนะครับ เพราะร้านเราฟรีแวต 7%นะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีเต็มนะครับ และฟรีค่าโอนนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 19,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยครับ 7 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.59% เท่านั้นนะครับ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถซื้อรถจากร้านเราได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตก หรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะครับ ลูกค้าดูรีวิวตรงนี้ก็สามารถซื้อรถจากร้านเราได้เช่นกันนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดขับ 2 นะครับโหออปชันต่างๆ นี้ถือว่าจัดเต็มเลยนะครับ คันนี้จะเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ที่โชว์รูมป้ายแดงขายณตอนนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นโฉมปัจจุบันเลยนะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรีวิวคันนี้กัน ว่ามันจะมีออปชันอะไรต่างๆ อะไรบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวเริ่มต้นกันด้วยด้านหน้าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นกระจังนะครับ มีโลโก้ Mitsubishi โหใหญ่มากเลยนะครับ ส่วนโลโก้ตัวนี้จะมีเรดาร์อยู่ภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมนะครับ เขาไป wrap มานะครับ เป็น wrap สติกเกอร์นะครับ เป็นสีดำทำให้รถดูดุดันเข้ากับสีรถนะครับ ตัวรถจะเป็นสีเทาดำนะครับ wrap สติกเกอร์ตัวนี้มานะครับ สีเดิมจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ส่วนตรงนี้สีเดิมจะเป็นสีโครเมียมนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมคือเขาไป wrap สติกเกอร์มานะครับทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าลูกค้าสามารถ ลอกออกได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้สีเดิมโทนเดิมนะครับ สามารถลอกออกได้ง่ายเลยครับ เพราะเป็นเพียง สติกเกอร์นะครับ ไม่ได้ว่ามีการพ่นสีหรือว่าอย่างใดนะครับ และกระจังด้านหน้านะครับ จะเป็นเหมือนรวงผึ้งสีดำอันนี้โอ้โหสวยตัดกับสีรถเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 ตำแหน่งเลยนะครับ และนี่จะมีกล้องนะครับ กล้องวิว 360 องศากล้องรอบคันนั่นเองนะครับ อันนี้คือจะเป็นกล้องมุมจากด้านหน้าแหละครับ ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ จะมีกันชนด้านหน้านะครับ เป็นกันชนเหล็กนะครับโอเวอร์แลนด์นะครับ อันนี้เหล็กอย่างดีเลยนะครับ เป็นเหล็กนะครับโหนี่ใหม่มากเลยนะครับ รอยสะเก็ดหินอะไรนี้ยังไม่มีเลยนะครับ เพราะคันนี้ใช้แค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ส่วนไฟด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นไฟแบบ Full LED เลยนะครับ โห ไฟรุ่นรถรุ่นที่มีLED เนี่ย คือไฟจะสว่างมากเลยนะครับ โคมจะไม่เหลือง อันนี้คือใสมากสว่างมากนะครับ มาพร้อมด้วยไฟ Daylight นะครับLED Daylight อย่างเงี้ยหัวนี้คือรุ่นนี้คือจะวิ่งยาวมาสุดนี่เลยนะครับ จะมีตัวฉีดล้างไฟหน้านะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับ และไฟตัดหมอกหรือไฟเลี้ยวรุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์มากของรุ่นปัจจุบันเลยนะครับ และสีนะครับโหอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูรถคันจริงที่ร้านมากเลยนะครับคันนี้สีสวยมากนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ ถ้ามอง แดดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะออกเป็นเหลือบดำเป็นเทาดำอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแบบโหเปอร์เซ็นต์สีนี่ผมให้ไปเลย 98 99%เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะคันนี้ไมล์20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สีฉ่ำเงามากนะครับ รอยสะเก็ดหินอะไรนี่ถือว่าไม่มีเลยนะครับ ส่วนซุ้มล้อนะครับจะได้เป็นสีดำอันนี้เป็นสเปคเดิมนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ จากศูนย์มาเลยโห และนี่ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ยางล้อแม็กยางนะครับ อันนี้จะเป็นแม็กแลนโซ่นะครับขอบ 16 เลยนะครับ รัดด้วยยาง BF หรือยาง AT นั่นเองนะครับ อันนี้ขนาดยางที่ 265 70 R16 เลยนะครับ เป็นยางปี 2019 เลยนะครับโอ้โหตุ่มยางดอกยางอะไรนี่คือยังอยู่ครบเลยนะครับ เพราะว่าใช้น้อยมากนะครับโหอันนี้ลูกค้าใช้ต่อได้อีกปี 2 ปีสบายเลยนะครับ เพราะยางเนี่ยนะครับโหราคาไม่ถูกแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวให้กล้องดูข้างในเลยนะครับ ซุ้มล้ออะไรต่างๆ นี่คือแบบรอย marking เดิมโรงงานอะไรยังอยู่ครบเลยคันนี้คือ เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับไมล์น้อยๆเงี้ยคือมีมาไม่บ่อยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่ต้องรีบต้องไวเลยนะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีรถมากนะครับ จะมีไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ที่ปลายกระจกมองข้างนะครับ และก็จะมีนี่ กล้องนะครับกล้องวิว 360 องศานะครับ จะมีอยู่ที่ปลายกระจกมองข้างนะครับ จะมีรอบคันเลยนะครับ และที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับจะมีจุดเตือนจุดอับสายตานะครับที่ปลายกระจกทั้งสองฝั่งนะครับเวลา มีรถวิ่งมานะครับหรือว่าเวลาเราจะแซงนะครับหรือว่ามีรถมาขนาบข้างนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ไฟเตือนสีส้มๆที่ปลายกระจกนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มันก็จะมีเสียงดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดเตือนเรานะครับ อันนี้คือออปชันพิเศษเลยนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับ โอ้สวยมาก อันนี้ก็กันศาสตร์อะไรต่างๆนี่คือมาจากศูนย์เลยนะครับปาเจโร่นะครับ ราวหลังคาสีบรอนซ์เงินนะครับส่วนมือจับนะครับจะครอบด้วยสีดำด้านนะครับ แล้วก็นี่ตัวกันรอย คำว่าปาเจโร่เลยนะครับรุ่นนี้จะเป็นแบบ Smart Entry ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจนี่ Smart Keyless นะครับสตาร์ทด้วย Push Start นะครับเรามีด้วยกัน2ชุดนั่นเองนะครับและนี่ฝาถังน้ำมันนี่จะเป็นลาย Kevlar คาร์บอนอย่างที่บอกนะครับจะเป็นเขียนเลยสัญลักษณ์ All New Pajero Sport นะครับอันนี้สวยมากเลยนะครับตัดกับสีรถมากเลยด้านหลังนี่คือสวยมากนะครับ ไฟนะครับ มันจะอันนี้รุ่นใหม่ไฟจะสั้นนะครับถ้าเป็นโฉมเก่านะครับไฟจะลงมาสุดนี่เลยนะครับอันนี้จะเป็นไฟ LED นะครับเวลาเปิดนี่คือสวยมากนะครับ มาพร้อมด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ มีที่ฉีดกระจก การปัดกระจกด้านหลังนะครับ มาพร้อมด้วยนี่ คำว่า Pajero Sport นะครับ มีเซ็นเซอร์กับระยะถอยด้านหลังอีก4ตำแหน่งนะครับ กล้องถอยหลังนะครับ นี่โหและนี่ที่พลาดไม่ได้กันชนด้านหลังอีก1จุดนะครับอันนี้ก็คือโหเป็นเหล็กเหมือนกันนะครับมาพร้อมด้วยหัวลากนะครับ เดี๋ยวหัวลากคือเราเก็บไว้ด้านในเลยนะครับอันนี้โหเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ และ รุ่นนี้นะครับ ที่พิเศษเลยที่เขา minor change มานะครับสำหรับรุ่นนี้โฉม All New Pajero Sport นะครับ เขาจะมีประตูหลังไฟฟ้านั่นเองนะครับที่รุ่นเก่าๆจะยังไม่มีนะครับโอ้ออปชันนี้คือพิเศษมากๆเลยนะครับและสำหรับประตูหลังไฟฟ้านะครับสามารถเปิดได้ด้วยกัน4แบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดจากด้านในนะครับเปิดจากรีโมทนะครับและกดเปิดจากด้านนี้นะครับและที่พิเศษอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ สามารถใช้เท้าเตะหรือ kick sensor นั่นเองนะครับ กุญแจอยู่ในระยะนะครับสมมุติเรา ซื้อของถือของมานะครับกุญแจเราอยู่ในกระเป๋านะครับเราก็สามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับเซ็นเซอร์ของ Pajero นะครับมันจะอยู่ตำแหน่งเนี่ยครับสองฝั่งนะครับจะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ เวลาเราเปิดนะครับเราก็เตะออก นะครับนี่ แค่นี้เองนะครับ ง่ายมากโห อันนี้คือ แม่บ้านผู้หญิงหรือว่านักช้อปปิ้งต่างๆนี่คือชอบมากเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ครอย ต่างๆนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คคันนี้คือรถโอ้โห สวยมากเก็บมากสภาพป้ายแดงเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรชัดเจนมากเพราะคันนี้ไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับกลิ่นใหม่นี่ยังอยู่เลยนะครับโอ้โหเตะจมูกมากเลยนะครับโหรอยตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรรอย marking จากโรงงานอะไรคืออยู่ครบเลยนะครับ และภายในนะครับคันนี้จะเป็น เบาะหนังสีดำนะครับ ทั้ง 7 ที่นั่งเลยนะครับนี่เลยครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเราที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ผมเข้ารูป 5D เลยนะครับอันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกอย่างที่บอกสามารถดูแลรักษาง่ายนะครับเวลาสามารถเราถอดออกไปทำความสะอาดก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตีนตุ๊กแกนะครับหรือเราชุบน้ำมาเช็ดตรงนี้ได้เลย น้ำอัดลมหกน้ำส้มหกหรือกับข้าวหรือว่าอะไรหกนะครับสามารถใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออกทำความสะอาดง่ายมากเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของพรมเข้ารูป 5D นะครับและเวลาพับเบาะนะครับสำหรับปาเจโร่นี่พับง่ายมากนะครับ เขาจะพับราบไปเลยเราสามารถเก็บของได้เยอะมากนะครับ เราจะดึงเนี่ยครับ เชือกจาก ตำแหน่งด้านล่างเนี่ยครับ อันนี้คือจะดึงเบาะที่เรานั่งนะครับมันจะเด้งไปนะครับแล้วเราก็ดึงตัวบน นี่พับไปได้เลยนะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่โอ้โห คือแบบกว้างขวางมากเลยนะครับสามารถเก็บของเก็บสัมภาระกระเป๋านะครับเวลาเราจะไปท่องเที่ยวแคมปิ้งเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับไปต่างจังหวัดอะไร สามารถเอาไว้ของได้เยอะมากนะครับ แล้วปาเจโร่นะครับสามารถขยายพื้นที่เก็บของได้อีกนะครับเราสามารถพับเบาะตัวแถวที่2นะครับให้มันกระเด้งไปนะครับก็เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระได้อีกนะครับโอ้ริ้วรอยอะไรด้านข้างนี่คือไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวให้กล้องไล่ดูเลยนะครับ ริ้วรอย ด้านข้างคือไม่มีอย่างที่บอกคันนี้ไมล์ 20,000 กิโลเมตรเหมือนได้รถมือสองในสภาพป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้าประหยัดกว่าซื้อป้ายแดง 3-4 แสนเลยนะครับ มาพร้อมด้วยของแถมของแต่งโปรโมชั่นนี่คือจัดเต็มเลยนะครับ และสำหรับรุ่นนี้นะครับจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับจะมาพร้อมด้วย ชุดเติมลมยางอัตโนมัตินะครับน้ำยาปะยางฉุกเฉินนะครับอันนี้จะเป็นของเดิมนะครับจากป้ายแดงจากศูนย์ที่เขาให้มาเลยนะครับ และนี่ หัวลากนะครับอันนี้คือของใหม่เลยนะครับคือไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็สามารถถอดเก็บไว้ตรงนี้ได้ถ้าลูกค้าใช้ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับติดตั้งง่ายมากนะครับ และเวลาเอาขึ้นนะครับก็ง่ายมากนะครับเราก็ดึงเชือกตัวนี้ขึ้นมา นี่ นี่แค่นี้เองนะครับ และเวลาปิดนะครับก็ง่ายมากอ๋อและที่นี่ที่ลืมที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรุ่น Pajero รุ่นนี้นะครับ เขาจะมีตัวปิดธรรมดานะครับ และก็ปิดแล้วก็สามารถล็อกรถได้เลย อันนี้คือพิเศษมากๆรุ่น segment รถใน segment เดียวกันนี่คือยังไม่มีนะครับ อันนี้คือที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ เราสามารถเลือกกดแล้วก็ล็อกรถได้เลยนะครับเวลาเรากดแล้วกดแค่นี้เองนะครับ เขาจะมีไฟเตือนกระพริบนะครับ และเวลาปิดรถก็จะล็อกเองเลยอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ข้อดีของ Pajero Sport นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวด้านในกันครับ และนี่นะครับภายในของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับรุ่น All New รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับโหภายในนี่คือกลิ่นใหม่นี่ยังอยู่เลยนะครับโหภายในนี่หรูหรามากนะครับม่านอะไรต่างๆนะครับม่านบังแดดอะไรนี่คือโหใหม่มากนะครับเนี่ยเหมือนไม่มีการใช้งานเลยนะครับโห ใหม่มากๆนะครับ และนี่กุญแจนะครับจะเป็นแบบ push start แล้วนะครับ เวลาเราสตาร์ทเหยียบเบรกกด push start นะครับ โห นี่สตาร์ทแล้วนะครับ นี่คือ เครื่องนิ่งมากนะครับ เครื่องเงียบมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยเบาะเลยนะครับ นี่เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมด 7 ที่นั่งเลยนะครับ เบาะนี่คือยังแน่นยังตึงมากเลยนะครับ ไม่มีรอยยับเลยนะครับโหเนี่ยยังตึงมากรอยยับยังไม่มีเลยนะครับ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับโห เป็นสีดำสลับกับหนังนะครับ สวยมากนะครับ คือริ้วรอยไม่มีเลยนะครับ รอยขีดข่วนอะไรต่างๆสี มือจับนะครับสีบรอนซ์เงิน สีโครเมียมอะไรต่างๆ คือริ้วรอยไม่มีเลยนะครับคอนโซลด้านหน้าคือใหม่มากนะครับ คือริ้วรอยไม่มีเลยนะครับคันนี้ใหม่มากคันนี้จะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับโหขนาดใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็น ติดตั้งมาจากโรงงานจากศูนย์เลยนะครับ และที่พลาดไม่ได้สำหรับตัวท็อปนะครับรุ่นท็อปสุดนะครับ ก็จะมี ระบบนำทางนะครับ หรือ Navigator นะครับ จะมาในรุ่นท็อปสุดเท่านั้นนะครับ โหอันนี้คือ สะดวกหรูหรามากเลยนะครับ และ media ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FM AM นะครับ เชื่อม iPod เชื่อม Bluetooth USB อะไรตรงนี้ได้เลยนะครับ AUX HDMI ต่างๆนะคือออปชันนี่คือจัดเต็มเลยนะครับ และคันนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto อะไรได้หมดเลยนะครับ คือเป็นยุคสมัยใหม่เลยนะครับ เป็นออปชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ และด้านล่างนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับและนี่ประตูไฟฟ้านะครับสามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะครับ ส่วนแอร์นะครับอันนี้จะเป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาอิสระได้นะครับและที่พลาดไม่ได้นี่ระบบฟอกอากาศ nanoe นะครับ จะมาในรุ่นนี้เลยนะครับ อันนี้คือดีมากเลยนะครับ ถ้าเราเปิดแอร์หลังนะครับเราสามารถเลือกกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราใช้งานก็จะมีไฟแดงๆขึ้นนี่นะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นช่องเสียบ USB หรือ HDMI สามารถเสียบจากตรงนี้ได้เลยนะครับจะมีpower outlet จากตรงนี้อีกหนึ่งจุดเลยนะครับ และนี่ตัวคอนโซลกลางเนี่ยครับคือรุ่นนี้คือสวยหรูหรามากนะครับเขามาดีไซน์ได้เป็นแบบเอกลักษณ์มากเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นลายเหมือนลายคาร์บอนนะครับเป็นลาย Kevlar คาร์บอนเนี่ยครับเป็นสีเงิน silver อย่างนี้สวยมากเลยนะครับหัวเกียร์อะไรนี่คือใหม่มากเลยนะครับและนี่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ8 speed ด้วยกันเลยนะครับโอ้ดีไซน์มานี่ด้วยสวยมากเลยนะครับ เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับอันนี้คือดีมากเลยนะครับเวลาเราติดไฟแดงเงี้ยเราใช้ตรงนี้เราสามารถยกคันเร่งได้เลยยกเบรกออกจากเท้าได้เลยนะครับอันนี้คือสะดวกสบายมากช่องวางน้ำแก้วน้ำ วางจากตรงนี้ได้เลยนะครับมี2ช่องนี่เท้าแขนนะครับโหอันนี้คือ มันพอดีมากเลยนะครับและนี่นะครับสำหรับหน้าจอจะเป็นหน้าจอ LCD หรือหน้าจอดิจิตอลนั่นเองนะครับโหรุ่นนี้รุ่นท็อปสุดจะเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบเต็มเลยนะครับโหใหญ่มากนะครับและนี่ ไมล์เพียง 22,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ คือเลขไมล์น้อยมากนะครับและนี่แสดงสัญลักษณ์ความเร็วรอบเครื่องยนต์นะครับถังน้ำมัน นี้อุณหภูมินะครับ และหน้าจอนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้อีก3ลักษณะด้วยกันเลยนะครับส่วนพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านนะครับหุ้มด้วยหนังเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับจะมีโลโก้มิตซูบิชิตรงนี้ แล้วก็แอร์แบ็กอยู่ตรงนี้เลยนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับสามารถควบคุม มัลติมีเดียต่างๆหน้าจอหรือฟังก์ชันต่างๆจากตรงนี้ได้เลยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนด้านขวานะครับจะเป็นนี่ ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับจะเป็นรุ่นท็อปสุดเท่านั้นนะครับจะมีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ จะมีเอาไว้สำหรับ อันนี้คือดีมากเลยนะครับ จะมีแปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้าได้เลยนะครับถ้าคันข้างหน้าเบรกรถเราก็จะชะลอความเร็วตามเลยนะครับอันนี้คือสะดวกมากนะครับมีวางสายรับสายโทรศัพท์ตรงนี้เลยนะครับและนี่ที่พลาดไม่ได้นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับจะมี Paddle Shift นะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ บวกลบ เพราะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัติ 8 speed เลยนะครับ เราสามารถเล่นจากตรงนี้ได้เลย การปัดน้ำฝนก็จะเป็นระบบออโต้แล้ว ไฟหน้าก็จะเป็นเปิดปิดออโต้แล้วนะครับนี่ ส่วนด้านข้างนะครับนี่จะเป็น push start นะครับ เวลาเราสตาร์ทเรากดตรงนี้ เวลาเราดับเครื่องยนต์เรากดตรงนี้แค่ทีเดียวเองแค่นั้นกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นพับไฟฟ้านะครับ สามารถปรับ ซ้ายขวาขึ้นลงได้หมดเลยนะครับ central lock อะไรคือปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนกระจกจะเป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บานเลยนะครับ และนี่นะครับที่พิเศษมากๆสำหรับรุ่นMitsubishi Pajero คันนี้นะครับ จะมีกล้องรอบคันเลยนะครับ นี่จะมีมุมซ้ายขวาด้านหน้าด้านหลังจากตรงนี้ได้เลยนะครับโหแล้วเวลาเราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยนะครับ ภาพจากมุมด้านหลังก็จะขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับ นี่โห อันนี้คือสะดวกสบายครบครันมากนะครับ เวลาเรา ถอยเข้าซองหรือไปจอดในห้างตามซอกตามซอยต่างๆนะครับ อันนี้คือสะดวกมากเลยนะครับ สมุดคู่มือสมุดรับประกันต่างๆ นี่คืออยู่ครบเลยนะครับนี่คือหนามากเลยนะครับ โหครบครันมากๆนะครับคันนี้อย่างที่บอกสมุดคู่มือต่างๆนะครับ คู่มือการใช้ระบบนำทางนะครับการใช้หน้าจออะไรต่างๆ นี่คืออยู่ครบเลยนะครับ และที่พิเศษนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ยังมีประกันศูนย์เหลืออยู่นะครับ5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับโหคันนี้คือลูกค้าสามารถไปเข้าเช็คระยะ เข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับจะฟรีค่าแรงเช็คระยะเลยนะครับให้กล้องดูใกล้ๆเลยนะครับ ลูกค้าเข้าศูนย์มาตลอดทุกระยะเลยนะครับนี่ 6,000 12,000 16,000 19,000 21,000นะครับนี่ระยะล่าสุดลูกค้าเพิ่งเข้ามา ตอนเดือนมีนานี้เอง หรือเดือน 3 ปี 65 นี่เองครับ ลูกค้าสามารถไปเข้าที่ระยะถัดไปหรือ 10,000 กิโลเมตรถัดไปได้เลยนะครับรถสวยใช้น้อยคันนี้ต้องมาพร้อมด้วยคู่มือ book service ครับนี่นะครับเบาะแถวที่ 2 หรือแถวหลังนั่นเองนะครับคือโอ้โหใหม่มากๆนะครับเบาะคือไม่มีริ้วไม่มีรอยร่องรอยการใช้งานเลยนะครับ คือ สภาพป้ายแดงของจริงนะครับ และนี่ที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเราพรมเข้ารูปนะครับโหเป็นสีดำแดงนะครับ จะตัดกับตัวรถมากอันนี้ทำให้รถดูหรูหรามากๆเลยนะครับโหสวยมากๆเลยนะครับ แต่เวลาที่เราจะขึ้นเบาะแถวที่ 3 นะครับ ก็ง่ายมากนะครับสำหรับPajero Sport นะครับเราจะพับตรงนี้มันจะเด้งไปเลยนะครับ นี่เขาจะเด้งขึ้นไปเลยนะครับ เวลาพับเบาะลงนะครับเราก็ลง นี่ และเบาะแถวที่2นะครับเราสามารถพับเอนนะครับหรือจะเอาเอนนอนเอนตั้งระดับไหนได้หมดนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ แต่เวลาเราขึ้นนะครับจับที่มือจับด้านนี้แล้วเราก้าวขึ้นได้เลยนะครับนี่ คือเบาะของ Pajero เนี่ยครับคือนั่งสบายมากนะครับ เราสามารถพับเอนนอนเอนตั้งอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้ว legroom อะไรต่างๆนี่คือ เหลือๆเลยนะครับคือนั่งสบายมากนะครับ legroom headroom อะไรต่างๆอันนี้คือเหลือๆเลย สบายมากเลยนะครับแล้วเบาะนะครับเราไม่ว่าเราจะนั่ง2คน หรือ3คนอันนี้ได้หมดเลยนะครับถ้าเรานั่ง2คนนะครับมันจะมีเท้าแขนนี่แล้วมีที่วางแก้วน้ำนะครับเอาไว้ชากาแฟแก้วน้ำขวดน้ำเครื่องดื่มอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะครับอันนี้คือดีมากนะครับถ้าเราไม่ใช้เรากดเข้านะครับแล้วเราก็เก็บ นี่ สะดวกสบายครบครันมากๆเลยนะครับ และด้านล่างนะครับก็จะมี ที่ชาร์จแบตให้นะครับจะเป็นUSB 2 ช่องนะครับและเป็น เหมือนไฟบ้านเลยนะครับสามารถเสียบชาร์จแบตจากตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้โห เวลาไปท่องเที่ยวทางไกลๆเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับมีที่ชาร์จแบตคือตัว All New Pajero นะครับเขาจะให้หน้าจอมาที่แบบใหญ่มากใหญ่กว่ารุ่นเดิมเยอะเลยนะครับเวลาเราเปิดใช้นี่ นะครับ โหพลาสติกอะไรนี่คือยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะครับและนี่นะครับจะเป็นหูฟังนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธจากหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือยังอยู่ในห่อพลาสติกยังอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะครับนี่อันนี้มีด้วยกัน2ชุดด้วยกันเลยนะครับของใหม่เลยนะครับ มาพร้อมด้วยรีโมทของจอหลังนะครับเราสามารถเชื่อมต่อจากโทรศัพท์จอ ต่อจากHDMI ต่างๆได้เลยนะครับนี่สะดวกสบายครบครันมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจและหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะคันนี้ลูกค้าจะซื้อในราคาที่ประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 3-4 แสนเลยนะครับและคันนี้ยังเป็นโฉมเดียวกับที่อยู่ในโชว์รูมป้ายแดงณปัจจุบันเลยนะครับโอ้และลูกค้าจะได้ในราคาที่ประหยัดด้วยนะครับและออปชั่นของแถมของแต่งอื่นๆนี่คือจัดเต็มแน่นอนนะครับเพราะคันนี้นะครับใช้น้อยไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถยังอยู่ในประกันศูนย์5 ปีหรือ 100,000 กิโลเลยนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปเช็คระยะ ต่อจากของเดิมได้เลยนะครับนี่ และคันนี้นะครับเรามาตั้งขายเพียง 1,160,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าจะได้โปรโมชั่นของแถมของแต่งอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีเต็มและฟรีค่าโอนนะครับและของแต่งของแถมคือให้รอบคันจัดเต็มแน่นอนนะครับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะคันนี้จะเป็น รถอเนกประสงค์เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากและขายดีอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวห้องเครื่องกันครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับในเวลาเปิดง่ายมากนะครับ อ๋อ รุ่นนี้นะครับลูกค้าติดตั้งโช้คฝากระโปรงเพิ่มมาอีกนะครับลูกค้าสามารถเปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ สะดวกมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันด้านหน้าเลยนะครับนี่โห รอยตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรคืออยู่ครบทุกจุดเลยนะครับน็อตไม่เคยมีขยับเลยนะครับโลโก้สัญลักษณ์อะไรต่างๆฝากระโปรงนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆจากป้ายแดงนะครับ รูกลมๆตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรต่างๆก็คืออยู่ครบเลยนะครับ โห รูกลมกิ๊ก ฝากระโปรง น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมๆแก้มด้านข้างนะครับสัญลักษณ์ตัว R อะไรนี้คืออยู่ครบรอย marking จากโรงงานนี่คืออยู่ครบเลยนะครับ คือเครื่องอันนี้คือเราสตาร์ทมาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับคือเครื่องนิ่งมากคันนี้ใช้น้อยไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับนี่นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับ181 แรงม้าเลยนะครับโหแรงม้าให้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับและนี่นะครับโหแผ่นกันความร้อนอะไรคือใหม่มากเลยนะครับโห รอย marking รอยแต้มสีอะไรจากโรงงานนี่คืออยู่ครบเลยนะครับและเวลาจะปิดนะครับก็ง่ายมากนะครับเราแค่ง้างลงมาเองนะครับง้างเบาๆนะครับ นี่แค่นี้เองปิดง่ายทั้งผู้หญิงผู้ชายสามารถปิดได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับผมพาไปรีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดแล้วสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะคันนี้ใช้น้อยไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและยังเป็นรุ่นโฉมปัจจุบันนั่นเองครับเป็นโฉม All New Pajero Sport เลยนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดขับ 2 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถปี 2019 เลยนะครับและสำหรับราคานะครับวันนี้เรามาตั้งขายเพียง 1,160,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่สำหรับราคานี้นะครับลูกค้าจะได้โปรโมชั่นของแถมของแต่งอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีเต็มนะครับและฟรีค่าโอนนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะครับลูกค้าสามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับสามารถซื้อรถจากร้านเราได้เช่นกันนะครับหรือลูกค้าสนใจคันนี้นะครับง่ายมากเลยนะครับเพียงทัก inbox กันเข้ามานะครับ ทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามานะครับเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูคันจริงที่ร้านคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับหรือจะมาดูคันอื่นที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ ภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่หาง่ายมากเลยนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รถสวยๆสภาพป้ายแดงสภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานแน่นอนครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ